พี่เป๊ปหลับ ไปทำอะไรบอกปลาเกียวเฮ็ดหยัง น้องปลาเกียวกันเลย
น้องปลาเกียวกำลังมา
โอ้บดี
ดู
บดีโอ้
ดู บอกเขาดูดูคนละ
พี่นอน แล้วหนูจะไปแกล้งพี่ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียบจะปวดแขน
แกล้งคนเป็นความสุขของไป
ไปลุกขึ้น พี่แล้วเนอะ
อย่าไปกวนน้องที่ละโทษตา
เอาพี่ ตัวต่อออกมาตัวต่อออกมา
ไปกวนเป๊ปเปอร์ลูก
อ่ะ เปเปอร์ก็เหนื่อย ก็เห็นอิ่มอุ่นเห็นอิ่มอุ่นก็อิ่มเอมอิ่มอุ่นอิ่มเอมอิ่มอุ่นอิ่มเอม โอ้ปลาเกียว โอ้ ท้าทางอีหลี <laughs> ควรเขา
ความสุขของเขา
อายนอนปุ๊บพุ่นมานอนทับ โอ้ โอ้ปลาเกียวว่าสัน
ความสุขของเขา
โอ้หมอปลาเกียว อืม อืมเดี๋ยวพี่ก็จะปวดแขน อืม เมื่อยหลายหกหลายคำแพงห้องผานอนเองอีกต่างหากเห็นปะ
เออมันเกี่ยวพอดี
โอ้ยบักหลาคำแพงห่มผ้าห่มพ่อใหญ่เปียนอีกต่างหาก
อย่าบ่ต้องบ่ต้อง ไม่ต้องช่วยครับ
ผมเหนื่อยครับวันนี้ผมไปสวนสัตว์มาครับ
ไม่ต้องช่วยครับ